อ่าบอกมวนจะซื้อดอกให้บอแม่ข่อยเราไปแก้ตัวแทนข่อยนะไปว่าลูกไส้แล้วเนี่ยนั่น อ่าลูกไส้แม่เนี่ยเราว่า
แม่นอยู่บ่เซี่ยวสัน
<laughs> บาดนี้สิล่ำเป็นเรื่องเป็นเล่าให้แม่เขาฟังจังหน่อยเนาะแม่เนาะ อ่านอนน้ำบ่อนอน
สิไปซ่าอีหยังอันนี้บ่มีกระดูกเป่าไปใส่มันก็ได้แม่นบ่
สาวเอ้ยสาว สาวใดดีสิมานำใจอ้ายหัวใจ ชายมันแตกแรง ขึ้นในไหนนอนบ่หลับตั้งแต่เว้นตลอดแจงคิดน้ำหน่อยดองแดงสิมาเรียง อีแม่ผมโอ้ ย่านลายเดือตกพอห้างย่านแต่สาวลอกต้มตกลมขีดินตาย หลอกให้พายเมื่อนำนกเก่าบินอยู่ถึงป่า ผู้บอดีมาเน่านำยันตีขากับมันดาดอกคือ เก่า อกหัวใจของเอาคิดบ่เศร้าตลอดมือโอ้ ยสมองเตือ อยู่บ่เป็น กำเว้นมีโอ้ยโอ้ยน้อง โอ้ยลันนา แม่เอ้ยมือนี่ ผมกับมีน้ำละว่าเสี่ยงบุญมีสันได้ไหมแม่ ผมมีน้ำมาเสี่ยงบุญมีสันเนี่ย
แม่ยายก็เบิ่ง
อันมือนี่ฝนตกฝนลงเสียงว่าเสียงไปป่านกันต้องกันแท้สันได้แม่
ก็เสียงดีค่ะ
โอ้เสียงดีจริงแม่โอ้ขอบคุณที่หลายได้แม่เนอะเปลี่ยนเป็นติดอะไรดอกค่าน้ำมันบ่ทันได้อยู่
ว่าไปหาเงินที่ไผยายสิเนี่ย
เสียงสิออกไปไทยไปหน้า
บ่ให้ซื้อๆได้จก
ไปป่านคันต้มคันแท้สันได้แม่
บักเสียง
หาหมองตกกาตกมุง
ว่าบ่ให้ซื้อจกถุงเห็นบ่
เอาดิ ไปแม่เฝ้าไงออกมาได้แม่เด้อ มันจกตาหมากนี่มันจกเงินมาให้เนาะที่นี่เนาะ <laughs> ไงออกมาข้ามหมากคนทอบ มาเออหน่วยละห้าสิบบาทเป็นกันนายเนาะแม่ <laughs> ยำได้กี่ไปคืนสองพุ่งแก้มคนน่ะเออ โอ้ยสว่างไหล ครับเสี่ยงสิไปให้ไปหน้าไปป่านคัดต้องกันแท้ ถ้าว่าสิไปหาอีแม่ก่อนดอก หาอีแม่แล้ว น่ะเห็นบ่ไปว่าเดียว แม่ ผมสิออกไปทงป่านคันต้องกันแท้หาหม่องตกก้าวตกมุง ให้อีแม่น่ะไปบอกหาพิมพ์ผ้ามาบอกพิมพ์ผ้าไปส่งเขาผมมาได้อยุทงนะแม่เด้อ แม่น อ่ะอีพิมพ์ผ้าดูไข่เจ้าเลยนะอีแม่ฮะ ฮะ โอ้ยมันเป็นจังสี่นอกพิมพ์ผ้าแบบนี้ อย่าลืมนะแม่เด้อเที่ยงสิไปออกตรงกันนะแม่นะไป แต่บ๊ายบายอย่าลืมบอกที่ไปส่งเขาผมนะแม่เด้อ
แล้วมาบัดนี้แม่เอ๋ยแม่ เราฟังเสียงฝนปนเสียงฟ้าบนนภาฟ้าห้องตาง บินเมษาคนข้างหอละดีเปิดปองแอมมาดัง ตั้งแต่กาย แล้วทั้งในใจนางน้องคณิงจองนอนหลัง ตั้งแต่นั้นน้องเป็นสาวผู้บ่าวจานได้มา ตาม แล้วคำว่าลายังจำได้ในเวลาบ่ลืมง่ายพิมพานางสัญญาก็อายอยู่หน้าดอยป่าได้แปง แล้วหลังจากมือน้องนั้นแล้วมีไอพี่เสียคุณมียายบัวสีมาขอได้ยกย่อมาเป็นไผ แล้วให้ในใจยังคะนิ่งน้ำสู่จานท้องดีว่าเว้นวางพิมพาเอ๋ยมาเลี้ยงยาอยากแต่ตนกลางทางเจ้าไม่นั่งอยู่บ่แล้วใจมันเปลวแห่งตึมแพ้ เราเป็นแบบนี้ชีวิตฉันมันบ่แน่ตั้งหลายแม่ของผัว คำเล่นมาเห็นหัวว่าเฮาเฮิงเปิงเกินเกินเอินมาปอย นี่ละน้องบ้านมันสมใจข่อยข้างอ้อยอ้อยทุกเสาคำพิมพ์ผ้าเอ๋ยคิดน้ำสู่เก่ากำเสียงน้องปั๊มบาจะจาน แล้วมือใดใดบ่คิดอยากสิอยู่บ้านลำพังยาตามองเห็น บ่สบายหนีลงเงินไปเที่ยวคุยอยู่น้ำทุ่ง เราไปหาสุมนาเว้าอยู่น้ำเขาไทยเฮือนเอินพอได้เตือนแม่นบ่ควม อยู่ นอน แม่ลาดังไฟ ใจมันหอนเอ้ยโอ้ยเด้อยายเด้อ อีแม่เอ๋ยพิมพ์ผ้านี่เป็นน้ำนองโอกันน้องมาเลี้ยงยาอ่อนซ้อนหลายก็แม่ป่าก็แม่ลาก่อนปฐม เว้าพื้นแม่ยาบัวสีมานี่แม่เอ๋ยตั้งแต่กี้ไปก็ยังพอฟังอยู่ เดี๋ยวนี้ลูกคอยใหญ่เป็นสาวมาสิบกว่าปีมานี่มาเริ่มจมดูดอกพี่น้องบ้านสะอาดทั้งนี้จมดูคือแม่ยาข่อยอยู่ทางบ้านจานบ่จะแม่นข่อยไปอุกอังเดี๋ยวนี้เราไปตายอยู่ทางไหนบุแม่ยา ไปเก็บว่าเรื่องไปเว้าขวัญเอาอยู่บ้านไหน นี่นะเพิ่นว่าเฒ่าหลายจมหลายตั้งแต่กี้นั่นดีอยู่ยากะไรเดี๋ยวนี้เม็ดจัด เม็ดจัดความดี
อีแม่
ว่าลูก เอาว่าว่าหากินยาก
แม่ โอ้ยเจ้าสิมาจมอีหยังอยู่นี่เห็นบ่อีย่าเราเป่าพื้นเจ้าอยู่ผุนตัว
แม่ยาเราว่าอย่างไรแม่น
เอ
ย
อีพี่มันสิเฮ็ดแม่มันหยังแต่แดดแล่นหาตั้งแต่คุ้มนั่นคุ้มนี่ตัวแล้วอ่ะ
แล้วว่าให้แม่น่ะ จ้า ปาดที่ท้อบักง้อบักใจดีแห้งคักรับคับใจคับใจคับข้อคับข้อคับข้อคับบักคุณโรงพยาบาลนี่เป็นหยังเก่าแล้วแล้วจังหวัดจังสันแม่ก็คือว่าแม่สิใจดีแล้วตั้งสิบกว่าปีก็บอกว่าจังสี่ป่านนี้มึงยังเป็นเฒ่าแล้ว
แม่เจ้าก็หันใจแม่มันใจขาดตายแต่
เว้า ไอ้มันบอกว่ากูว่าตายก็ได้ครับกูบ่มีประวัติกูว่าตายแล้วว่าหยังไงแม่แล้วว่าหยังไงแม่
เจ้าอย่าไปเฝ้าเอาเรื่องนี้ยา
ฮะ
เจ้าผู้ใดสิไปส่งเขาอีพ่อซะเด้
อ้า วหันตัวว่าไปผู้ใดสิไปตัวเป็นงู
โอ้ยก็อีแม่เนาะ
เอาแม่บ่ไป
ผัวเจ้าของเจ้าของก็ไปส่งเอาตัวเนาะ
ไอ้พอมึงจะมาผัวกูแล้วไปลูกแม่ยาแม่ยาบ่ไปแล้วมันตายอยู่นั่นแม่
นางบ่หูทีหน้าดอกนางเป็นเด็กน้อย
ไปบอกแม่ยาไปไปบอกแม่ยาไปกันกันมึงก็เป็นผู้ไปแม่บ่ไป
โอ้ยอีแม่ไปบอกเขาเองโลด
หากูที่แล้วโอ้ยจะมันกูยากคักยากคักยากคักเอาแต่สิไปบ่ไปแม่ยาก็ได้
ยามาพอดี สิลอยยาก็อีแม่ตีกัน
โอ้ย
ยา
เออไม่อย่างลูก
อีนางได้ยินอีแม่ เว้าพื้นอียาตัว
เออ มันว่าอย่างไรลูก
อันแม่ยามึงน่ะไปวัดมันจะไปแม่มันหยัง
เออ
ไปลักเอาแต่ของวัดก็มาให้มึงที่แตกพะนะ
อีพิมพ์นั่นบอกมันว่าให้ยา
จ้า
ว้ายมาสั่งบอกมาสั่งว่า
ยามันจะเอาปลาแดกไปต้อนเดียวกลับมาก็มาเริ่มกับปลาผมบอกมันว่าจังซี่ล่ะอีแม่ยา
แม่นติ บาดติโถ โอ้มันว่าอีหลีบอก
จ้า
เสียงผู้ใดมันมาต้านน้ำลานถามหายาไปเอาคนมาบอกกับกูกันน่ะ
เออมาพ่อมาพ่อเสียงกูนี่ละเสียงกูนี่ละปฏิทอที่ถัวที่ทอ
เอาเอาสักนี้เอาหน่อยๆสักก่อนเด้มืออื่นสิเอาหลายกว่านี้
ที่ทอ ฮะ ฮะ ฮะคอยถามหาเจ้า
แม่นเสียงคนหรือเสียงหมา
คนเสียง
มา เฮาหอนอยู่หน้าบ้านหน้าว่าด้านสร้างบ้าน
ถามหาแม่ยาซื่อๆมันสิเป็นอย่างมันสิยากแต่แม่ยา
ปัดโถ อีพี่เอ๋ย
ไม่หยังกันไม่หยังกันยา
ห่วย อีพิมพ์ทางไหนกับนี่นี่
อีพิมพ์ทางไหนทางงานสะอาดก็มีบ่ซื้อว่าพิมพ์ คันซื้อว่าพิมพ์นี่คันซื้อว่าต้องเป็นคนงามคนใจดีตัวแม่คนซื้อว่าพิมพ์นี่จะต้องใจดีใจงามตัวคันซื้อว่าบัวสีปุ๊บเจ้าตุ้มเจ้าแม่เจ้าหูว่าเจ้ามันเป็นนิสัยบ่ดีจังซี่คนซื้อว่าบัวสีเนี่ยอย่าเปรียบเป็นยาได้แม่เขาสิบอกให้คนซื้อว่าบัวสีนี่ดีตั้งใจแม่ดีคันแท้บ่ดีนะเขามาแต่นี่มันแต่ละเขาละนายใคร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 ฮะ
โอ้ยเว้าก็ว่าหันใจหีจอกจอกเลย อีพี่เอ๋ย
เจ้าไล่
กูนี่บ่อยากให้ไผดอกมันจำเป็น
เจ้าเว่าเฮ็ดหยัง เจ้าว่าเฮ็ดกระดอกกระแดกขนาดเจ้าบ่จะค่อยเจ๊งเราซ้ำนี่คันแท้เจ้าจะค่อยเจ้าสิเป็นจังไหนขอถามแต่แม่นี่ล่ะคนซื้อมาบัวสีเขาหลายสัวหลายเท่าแล้วเขาว่าเขาไว้แต่คุณบ่ฮู้จักแจ้งจักคิดคันไปวัดไปว่าเขาบ่ต้องของใครคุณเจ้านี่จะเขาบ่นี่ไม่ว่าแต่ว่าเจ้าผมบ่ไปบอกคนไปไปบอกไปเจ้าเป็นหยังเจ้าบ่ถามดีๆนะถามดีๆนะคอยเจ้าบ่ดีๆนะถามแน่
โอ้ยตายนี่
เฮ้ย
พี่เอ๋ยพี่ กูนี่บ่อยากให้ไผดอกมันจำเป็น ลูกชายกูจะไม่นอนมีเวรมาได้เมีย ผีบ่
เออเออเอาไปเอาไป
กูว่าแล้วเอ้ยกูสูงเอ้ยกูสูง ผัวไปนะ แม่ยังเขานี่ หรือจะถึงว่าเป็นพ่ออีพิมพ์บอกหรือว่าจะเป็นพ่อไผคืออุ่นอบอัวอุ่นอัวแต่ก่อนเท่าสุเทพ
พยาบาลข้างกันว่า
พิมพ์ไอ้พิมพ์
เออที่ยังกัน
ผัวไปนะมึงหาไปหาเล่นโง่มาเฮือนมึง หาเรื่อง
บ่ท่านได้ว่าหยัง
กู นี่กู กูนี่บ่อยากเถียง
เออ เอา
อายพ่อลุงแม่ป้ามึงมันบ่าดอกลือนะคน
ว่าอีหยัง
ได้ยินบ่
ได้ยินหยังได้ยินหยัง
บ้านมันสร้างคนจนหัวกินโปมอยู่ทางใด
เพิ่นว่าหยังไทยบ้านสะอาดเพิ่นว่าหยังว่าข่อยฮะ
เลือมึงไปหาเซิงเงินเดียว บายบา
ป้าที่พ่อเจ้าอย่าเว้าความหยาบความซัวปานนั้น
ง กูลำพันมาเองแล้วเหมือนแนวมองสีว่า
เจ้ารำคาญเจ้าก็เศร้าเว้า
คันสีมาเลี้ยงยา
เอา
เบิ่งปากกูเด้อบาดนี้เด้อ
เป็นหยังปากเจ้ามันเป็นหยัง
คันสีมาเลี้ยงยาคันเป็นพ่อจังมีให้หนีทน สัตว์บ่บัดนี้กูสัตว์บ่
เอาเว้าซ้ำนี่สิว่าไรกูหนีจังไดแม่ยา
ก็กูว่าจังนี้ล่ะ
เรื่องมันพ่อปานนี้
อย่าอยู่ดนไม่มีทอนอย่าอยู่ดนอีเวนเลย น้อง
ทำไมยากคักแท้
อีเวนเลย
อย่ามาเว้ายาวปานนี้เว้ยที่ปอบไล่กันหนีเด้อแม่ยาเจ้าอย่าคักปานนั้นเด้อแม่ยาเว้าซ้ำนี่ก็กติไล่คนหนีบัดนี้เจ้าคิดคักหรอบ่แม่ยา
อ้าวกูคิดข้างแล้วกูคิดข้างแล้ว มึงมามีผสมภาษาหยังไปหาเล่นงัวมาเงื่อนมึงหาเรื่อง
แม่ยา
กูนี่นะกูเท่าบัวสีนี่ก็บ่อยากเถียงอายพ่อลุงอายแม่ป้าบ้านสาวนี่มึงมันบ้าลืมคนท่านจะเป็นพ่อปานนี้นี้จากเฮือนกูนี่บริเวณนี้เฮียนกูมึงฟังภาษาไทยรู้เรื่องบ่
เอา
คันมึงฟังบ่ออกเบิ่งบ่ชัดมึงเบิ่งปากกูนี่นี่ นี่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  นี่จากเฮือนกู
ซ้ำนี่สิมาไล่กันหนีว่าที่แม่ยา
พ่อปานนี้ละกู
เรื่องซ้ำนี่สิมาไล่กันหนีคิดคักหรอบ่
เรื่องซ้ำนี่ละเรื่องซ้ำนี่ละหลานกูกูยังเอาหนีแต่แต่มึงหอบสังขารมึงหนีไปอยู่น้ำไอ้น้ำน้องมึงโคตรมึงมันโคตรบ่ดีโคตรบ่ดับโคตรขี้ดิน เล่นโบกเล่นไฮโลกูไก่หนี หนีจากเงินกู หนีจากลูกกู แม่ก็พี่น้องเจ้าว่า
อ่า
หมูนี่มีแต่แต่หมูกูทั้งนั้นมีแต่แต่เชียวกูทั้งนั้น แม่บ่เชียว
แล้วอียาเอ๋ย
ไม่หยัง
บอกซ้ำนี่กะสิไล่กูหนีบ่ตีบ่ตีบ่ตี แล้วเป็นจังไหนกูหนีแท้บ่คนแค่แม่แต่หน่อยอียาบ่สิเอ้ยก่อนหนีไปกูขอต่อยแขวมึงออกจักสีเล่มสาเดียวจางสิไป
คน โอ้ โอ้ สะพันกับภาษาตัวของกูออกที่เรียนบัตตี
มา
กูนะนี่บัวสีหนา
มา
พ่นนุ่นกูบ่อึดบ่อยากงองอกูของมึงออกเป็นหวี
เออเถอะ
ที่เล่นกับหวีนึงวันสักไหล นี่มันต้องมาเบาโดนนี่ นี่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  นี่
เออ จ้างกะอยู่นอกบ่ได้โชคดีไรกูลงเฮือนกูนี่เวียนมาถมได้อยู่ทน ด้วยความแค้นแค้นมึงสิแค้น
โอ้ยโอ้ยตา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 ย
แค้นมึงคัก เว้าเป็นแป
แม่น้องแม่ยังก็เว่ามาเถอะ
น เว้าเป็นแปนกูนี่สั่งมึงให้สั่งหลายแม่เฒ่ายาเฮ็ดเวียกอยู่มึงกะดาขึ้นเงินมาจนกูได้ลูกน้อยความสุขก้อยกับบ่มี
มันก็เป็นตาเบ้ามันก็เป็นตากูว่ากูจังไว้อย่างนี้นี่กูว่าเบ้านะมึงด่วนหนีจากเงื่อนกู
อียาเอ๋ยขั้นกูหูนอจังสิบ่เอาดอกนอผัว กูนี่ดอกเมาหัวได้ยองมาด้วยความแค้น
แค่หยังอีกกู
กูยาก
ยากอ่ะ
ยากไล่ไหล
ยากอ่ะ
ยากหอดน้ำสแตกเขาแรงง่ายได้แต่จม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 จักมาจมพอจมแม่มาหยัง ละขั้นแม่นกูนี่ไป ลูกชายมึงให้มอม
ม่มอยู่แล้วม่มอยู่แล้ว
อย่าน้ำเอิ
ม่มอยู่แล้วลูก
น แม่ละอ้อยกูอีแม่ อาตำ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 เลือดตำตำต้มเลือดต้มยำต้มตะโกนมุ่นมันมึงใครแม่นกูนี้ไปลูกชายมึงให้มันมอมเด้อมึงคิดเห็นว่าตั้งแต่กี้มึงอยากได้กูเป็นลูกไผ่กูกับมึงเป็นเสี่ยวกันมึงอยากได้กูเป็นลูกไผ่มึงก็แต่งกูมีหน้าอยู่สีทองมึงบอกว่าสิเส้นกูมึงก็มาเส้นกูอีหาตำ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 เลือดตำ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 มึงแน่
เฮ้ย ตาเหลียงอีกองจองเบ้ากับว่าหันใจ กูยังกินพ่อกูยังกินข้าว เออฝากพ่อแม่พี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่สักวันเมื่ออื่นจังต่อเนาะแม่เนาะสู้ๆ
กูว่าตีกับมึงแล้วแม่กูย่านมึงกูย่านแม่กูจังตีกับมึง
เอาซ้ำนี่ละ
แม่ข่อยคือไปรับน้ำมูบัด
เรามาอื่นไม่ถ้าขายมืออื่นในของเนี่ยปวดได้เขาบู้
เอาคือบ่ได้รับน้ำมูที่นี่
ถ้าถามได้ถอด ทุกมือไปบ้านอื่นไปสายบุญก็คือบ่โพดคือมือนี่ตะเดีย
เอามือนี่มันมันเนาะ มือนี่มันมัน มันมัน มัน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 
เอามาแม่ลูกลา